หืม
หอมเนาะ
อร่อยมากอะ มารีวิววุ้นกรอบญี่ปุ่นกันค่ะทุกคน ข้างในนี้นะมีหลายรสมากๆเลยนะคะ มีรส
เมลอนพีชยาคูองุ่นลิ้นจี่ค่ะ สติสตังค์ไปหมดแล้วตอนเนี้ย
คือสีมันสวยมากก็เลยซื้อมาไว้ทุกคน แล้วก็กินคนเดียวมันไม่สนุกไงก็เลยเอามาแบ่งเพื่อนด้วย
ว้าว อุ้ยสีสวยอยู่นะ สีสวยอยู่นะนี่
เหมือนลูกเต๋าเลยอะแกอยากลองอะไรก่อน
ฉันจะลองเป็นยาคูไหมเพราะว่ามีน่ายาคูน่าจะมีความเปรี้ยวปะ
นี่ยาคู
ยาคูมันจะเป็นสีขาวหุ้ยแต่ หอมมากทุกคน
ฉันจะกินรสพีช
ฟังเสียง
แล้วว่ากัดแบบกัดมีเสียงอะ แกกัด เป็นไง
อือหือ
อร่อยปะ
คือข้างนอกเขาจะมีความแบบ
ไม่กรอบจริงกรอบกรอบเกินกรอบเกิน
กรอบ เขากรอบนะ แต่ข้างในเขาจะมีความแบบนุ่มเหมือนวุ้น
กรอบมากอะ
แล้วก็หวาน
หืม
หอมเนาะ
อร่อยมากอะฉันขอลองเป็นสีเขียวแล้วกัน สีเขียวดูเป็นรสแบบ
เมลอน
เมลอนไม่ก็องุ่นอะ เมลอน
พีชโคตรหอมอะ เหมือนวุ้นกรอบที่เขากินเอาความหอมมาทุกคน เพราะว่ารสเขาเนี่ยจะหวานอย่างเดียวนะคะ ไม่เปรี้ยวแต่ไม่ได้หวานมากขนาดนั้นแต่ลองพีชอร่อยมาก
จริง ถ้าอยากรู้
อร่อยเนาะ หอม
อยากรู้ว่าเขาไม่ขายแต่กรอบๆด้านนอกไหม กรอบๆด้านนอกอร่อยมาก สีม่วงน่าจะเป็นองุ่นนะคะทุกคน เคียวโฮเวอร์
ใช่หรอ ลองชิมดิ สีม่วง
อร่อยมากอ่ะ
หืม อร่อยจริง
ทุกคนใครเคยกินหรือว่าชอบรสไหนนะคะ คอมเมนต์บอกพี่ปางเลย